ใคร อาจจะไม่ใช่ก็ได้ ไม่รู้ <laughs> ดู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 
我的手机。
ดื้ออ่ะดื้อ เด็กมันดื้อ อ่า
死定了！
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ๋อเดินมาดู
张少鹏，张少鹏，张少鹏，张少鹏。想利用他听不见开溜，现在自作自受。
ตะโกนไปเป็น <laughs> ฟิล ฟิลตอมใจตายเวอร์
一直以来，主动接近我、找我的人都有目的。
只准成功，失败了，你就不要回来见我。
我，是。
你没能力接班，就不要给那些老人希望，尤其是你爸。
我。
每个人都一样，说完自己的话就离开，不管我怎么想，也不关心。
ผลประโยชน์ไง สนแค่ผลประโยชน์
没有人在乎我，也没人愿意接近我，
อืม
只因为我是我。如果有，只要有一个，我会试着相信这世上有人在乎我，爱我。
เห็นยังเห็นยัง
只要有一个。
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
我也会试着去相信他，回报他的在乎和付出。
เนี่ยจำไว้จำไว้ อย่าหนีอีก เผลอแป๊บเดียวจริงนะเผลอแป๊บเดียวเลย อืม กระเป๋าก็ค่อยไปเก็บพรุ่งนี้
谢谢。
ไม่ได้ยิน <laughs> กูไม่ได้ยิน โอ้โหก็หนีไกลอยู่นะ ใช่ไหม หนีไกลอยู่นะ เออ
什么都听不见。
ไม่บางทีพวกแกใช้ชีวิตกันสองคนอาจจะทำให้น้องกลับมา เมจิกไหมแบบกลับมาหูดี อุ้ย เอ้ยเข้าบ้านก่อนฝนตกแล้ว คุมคุมคุมด้วยคุมด้วยเออ เอ้ย ยิ้ม โยนลงเตียง
哎哎哎哎哎哎！不要开门！我自己进去就好。
ไม่ได้ ห่วงห่วงห้องสุด
洗澡吗？可以，我自己来。
ๆมันไม่ได้เป็นอะไรลูก มันหนีได้ขนาดนี้ โอ้ยแผลเต็มเลย
哦，
เพิ่งเห็นเหมือนกันนะเพิ่งเห็นแผล
哎，出去！不准进来！出去！不要进来！
อย่าดื้อ เออเออเออ อย่าดื้อนะไอ้เด็กน้อย <laughs> อย่าดื้อนะเจ้านาย
没事，没事。
ตีเลย เขาเป็น โอ้ยช้ำด้วย อุ้ย ไม่ชอบมุมกล้องนี้
嗯。
งุยงุยเลยอ่ะเป็นเด็กน้อย โอ๊ย นี่นี่นี่ตามสเต็ป
怕痛。嗯。
อยู่นิ่งๆ <laughs> เด็กน้อยอ่ะเด็กน้อยเลยอ่ะ
哎，
อุ้ย
没有透明的 OK 绷吗？贴了还是很帅的那种。
เอาโทรศัพท์ขึ้นมา
听不见，透明 OK 绷，这个屏。
พูด
透
พลาสติก
明
ไม่ใช่พลาสติกพลาสเตอร์โอ้ยพลาสเตอร์ใส
OK 绷。
เฮ้ย หน้าใสว่ะ หน้าใสเลยได้ขนาดนั้น
你很厉害，竟然能找到我。
找到我。
เฮ้ย ตอนยิ้มยิ้มเมื่อกี้คือ ดูจากโทรศัพท์อ่ะ GPS ตามเอาอย่างเงี้ยตาม อ่า
追韩剧宅整天，爱熬夜黑眼圈，
โอ้ไปเชื่อมมาไว้เลย
越忽略生活每个小小细节。
เชื่อมไว้ตอนไหน
私讯电话不接，心疼你不在身边，浪漫情节偷偷泪流满面。迷恋你的素颜，爱撒娇爱纠结，一起大哭大笑是藏不住的甜。生活平淡
算了吧，
ตรงนี้
我自己画的。
太过体贴，别初恋就像初见。
แผลตรงนี้แบบมันต้องขยับเขยื้อนหน่อยเนาะ เจ็บเนาะ เออ
轻点，轻点。真的吗？
เจ็บก็ต้องทน อุ๊ย
啊？喂，不用这样，我又不是小朋友。
เด็กจ้ะ เด็กค่ะ เอาอะไรมาไม่เด็ก2 ขวบครึ่ง
为了你失眠，刚分开又相见。他们总说爱情让人心甘情愿，别假装不在线，限动描绘超体贴。Oh baby，月老红线多让两全。I'm craving your love，是心灵伴侣，爱上你单纯倔强的孩子气，爱撒娇的个性，
喂，
越到不行，越怀疑理想型就这样别着急。I'm craving your love，生活里的酸甜，茫茫人海让我信任实现，就算幸运无
谢谢。谢谢啊，
专属于你的和弦，扮演每个甜蜜画面。I'm craving your love。
谢谢。
<laughs> เรา เห็นไหม ฝั่งผับเนื้อฝั่งผับ อ่า อ๋อ
花钱买情报给人吃。
อ๋อมันคิดว่าอย่างนี้คือจือเสียง
自杀。
โอเค อย่าบอกนะว่าสองคนนี้ เนี่ยแพรวๆอ่ะพี่เฉิงอ่ะ
你从来没杀过人，真的要去？
拼一把，让老大知道我才是人才。
哎，不是，你连蟑螂都不敢拍死，你这样还要杀人？
<laughs> ไม่กล้าตีมันเลย
谁不敢啊？我那是让欺负弱者，你算什么咖啊？
อ่ะแล้วสรุปมึงทำอะไรกันแน่ เออดูก็ดูมีศีลธรรมอยู่
帅哥，你跟你喝一杯吗？
เออ
下次。
เออ
我只是口渴，
ฉันไม่มองหญิงโอ๊ย
我只是口渴。
อะไรอย่างงี้ เออ
走开！
เออ
他是我的，
อุ๊ย
不要缠着他。啊！不要只想，我的，我的。
เออมึงไปรู้ได้ไง อุ๊ย
我的，我赢了。
อ่ะ
不是我，
อ่ะ จะมาฆ่า
是我的。
จะมาฆ่าอุ๊ยอุ๊ยอ้วกอ้วก
你看上我？是谁啊？
อ่ะ
对对对，
ไข่
我看上你了，
ไข่
只有我可以杀。
แปลผิด อ้าวโอ้โหหลุดออกมาแล้ว หลุดหมดแล้ว
笑死了！
เนี่ยหลุด
不要快，不可以被发现啊！这里太多人了啦。
อ้า
是不能。嗯，我下次再一起接。然后再接。
อุ้ย วายเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนันเนี้ย
什么时候放假回家啊？
พี่เฉิงเนี่ย อืม
这么重要的事情怎么会忘记？不求周休二日，至少一个礼拜要一天回家让我看看啊。
<laughs>
谁觉得寂寞啊？要记得，记得问休假的事情，这是员工福利。受伤，你没把人家照顾好，让他受伤了。
เออก็โดนสั่งไว้เนาะว่าต้องดูแลดีๆแล้วก็แบบ ไปเจ็บอ่ะ เออต้องรายงานเลยไหม ยังไงยังไง อุ้ยว้า อุ้ยแซ่บมากแซ่บมาก
嗯。
อุ้ยอุ้ยมีแผล
你是第一次吧？
ว้า
难怪，这么舒服，
ไอ้
还有不舒服。你不舒服，
แกล้ง
我害的，你害的啊！就跟你说不要，你还是硬要。
<laughs> คือแบบ เป็นผู้ถูกกระทำ
我真的对你干嘛？还有一
เออโอ้ยเจ็บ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  โอ้ยแซ่บมากพี่เฉิง
是我看错了。
อุ้ยชอบชอบ I love
他妈干了什么啊？
แกล้ง ฮะ โอ้โหลวงหมดหลุดหมด ไม่เหลือสักอย่าง หายแล้วเหรอ หรือฝัน หรืออะไร หรือออกไปไหนหรือเปล่า อะ อะไรอะไปนอนในตู้เหรอ อ๋อ ทำไมตัว กลัว หรืออะไร อ๋อที่เขาไม่ให้เข้ามาเพราะว่าเขามานอนในตู้ หรือเปล่าแบบ กลัวอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมานอนในตู้มันดู safe zone ดูแต่หายใจไม่ออกหายใจออกเหรอ อุ้ย แล้วหายใจออกเหรอวะมันดูปิดเลยอ่ะ อืม เออ
竟然睡了他！哦，我怎么会睡他啊？
เครียด ล่วง
刀呢？
ล่วงไง โอ้ย พี่เฉิง แซ่บ ชอบอ่ะดูแบบดูร้ายดูนะเขาดูร้ายสิ้น โอ้ โหพูดดีมากเลยอ่ะ มันใส่ยังไงวะลายขนาดนั้น เทปใส่โอ้ไม่ใช่เทปพลาสเตอร์ใส่
吃过了。
ใส่ยังไง ใส่ของฉันคือใส่เลยอ่ะ เออ ไหนอ่าน เออ
不行，我需要看护。你怕找的人有问题会泄密，他听不见正好，我就要他。你在胡说什么？
ดุแล้วนะโหดแล้วนะ เออ
蒋少鹏，我
อุ้ยอุ้ย
蒋少鹏，
我有话跟你说。
ฮะ โอเคกลับมาแล้ว
是哪个帮派的人？谁委托的？
怎么受伤了？
不小心撞到的。回答我问题。
那个人没说。我以为你自己最清楚得罪过谁。
我怎么知道？我人见人爱，怎么可能有人想杀我？
เอา
认真点，你到底得罪了谁？
为什么不是你？比起我，你更容易得罪人吧？对方找是你。
他把我认成是你。
就说吧，你比我更像老板。
会不会是杨子成？没了你，跟郑家的婚约就……
我哥不会。
ใช่จ้า ฉันมั่นใจ แล้วมันก็จ้างไอ้แก๊งนั้นมา หรือเปล่า ใช่แหละ
不要乱说话，破坏我跟我哥的感情。他对我很好。
ดีเหรอ ที่มันบอกว่าไม่เหมาะกับงานไม่ ไอ้นี่คือดีเหรอ
找什么时候好的？
แต่พี่เขาดูไม่ชอบเพราะอะไรไอ้เรื่องผักตกน้ำอะไรนะ อ่า ไอ้เรื่องนี้ก็อยากรู้เหมือนกัน ว่ายังไง
江少鹏，昨天的事。
ลาออกเหรออุ้ยลาออกเลย จบ เนี่ยทำแล้ว อืม อ่ะ นะก็คือไม่มีอะไรหรอกเนาะก็คือแค่รถเฉี่ยวเฉยๆเนาะก็เลยร่วงลงไปเนาะแล้วก็ตัวของเซาเผิงก็มาเจอโดยการที่กด GPS มา กด GPS เดินตามหามาเรื่อยๆจนเจอตรงโทรศัพท์ไงนะฮะก็เลยช่วยเอาไว้ได้เนาะแต่ทีนี้เนี่ย มันมีอีกแก๊งอะไรอ่ะ เนาะก็น่าจะเป็นพี่ชายหรือเปล่าเอ้ยตอนนี้เราปักใจมากว่าเป็นพี่ชายเนาะก็ตอนนั้นที่คุยโทรศัพท์ยินคุยโทรศัพท์อยู่ไอ้เรื่องที่ทำพลาดไม่พลาดเลยเนี่ยก็พี่ชายไม่ใช่หรอ สูตรน้ำเงินอ่ะ เออเนาะก็นั่นแหละเหมือนก็จ้างอีแก๊งนี้มาให้เนาะเพราะว่าใช่ไหมมันพูดอยู่ว่ามันไม่น่ารับงานนี้เลย เนาะมันก็แบบว่า คอยจะมาแบบ ฆ่าแหละ อย่างนั้นเลยเนาะแต่ว่าไอ้น้องชื่ออะไรน้องสิ้นเหรอหรืออะไรเมื่อกี้ เนาะก็แบบว่า ได้ยินไงว่าแบบถ้าจัดการอย่างจื่อเสียงสำเร็จเนี่ยจะได้เป็นหัวหน้าแก๊งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่น้องคือไม่มีประสบการณ์เลยไงเนาะก็เลยมาเจอที่ผับนะที่บาร์เนาะอุ้ยแต่ ใดๆก็คือแบบ พี่เฉิงคือแบบโอ้ยดีมากเนาะโอ้ไม่ธรรมดาเขาแพรวพราวมากเวอร์เออเนาะ นะไม่สำคัญว่าเหยื่อจะเยอะหรือไม่เยอะสำคัญว่าจะ ถูกใจใครเอ้ยแล้วก็แบบ ไม่ธรรมดาเลยนะฮะเออเนาะแล้วก็ไอ้น้องคนนั้นก็มาแล้วก็แบบว่า <laughs> มึงมาเมา แล้วพูดหมดเลยนะพ่นออกมาเออกูจะฆ่ากูจะฆ่าเนาะเออแล้วก็ทำมีดตกไว้ด้วยแล้วก็มีดก็สลักชื่อไว้ด้วยเรียบร้อยเนาะสิ้นเลย <coughs> เนาะก็เลยต้องมาดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไงกันต่อนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้ตอนสุดท้ายก็น้องเจียงก็ <laughs> ลาออกจ้า เออมึงใช้ช่องโหว่นี่กูไม่ได้ยินใช่ไหมพยายามจะหนีอะไรเงี้ยเนาะ <coughs> เนาะก็เลยแบบว่า ลาออกเลยจบๆนะ อ่ะก็ต้องมารอดูแล้วแหละเนาะว่าจะเป็นยังไงก็ต่อนะครับผมฝากไว้เท่านี้ไว้เจอกัน EP หน้าครับ